6 วิธีหาเงินออนไลน์ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับกับวิธีในการหาเงินออนไลน์ครับ ซึ่งในโลกปัจจุบันนะครับก็เชื่อว่า ท่านผู้ฟังหรือว่าเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยก็นิยมนะครับในการที่จะทำธุรกิจส่วนตัวนะซึ่งมันสร้างความเป็นอิสระให้กับตัวเองมากกว่าการที่จะต้องไปตอกบัตรเช้าตอกบัตรเย็นนะครับ แต่จะมีธุรกิจอะไรนะที่มันจะทำได้สร้างรายได้แล้วก็อาจจะสร้างความมั่นคงให้กับเราได้มากกว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนนะก็เชื่อว่า ยุคนี้แล้วก็ยุคต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสังคมที่จะทำให้คนทำงานอิสระมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ต้องไปอยู่ในกรอบ อยู่ในองค์กรอยู่ในรูปแบบ การทำงานที่ซ้ำซากจำเจนะครับ การที่จะยืนบนลำแข้งตัวเองนะไม่ต้องพึ่งใครนะมันก็ต้องดิ้นรนมากกว่าคนอื่นนะครับหรือว่าต้อง คอยมองหาโอกาสใหม่ๆในการปรับเปลี่ยนเพื่อให้อยู่รอดได้ในสังคมปัจจุบันนะวันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังครับกับ6วิธีหาเงินออนไลน์นะครับว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะหาเงินออนไลน์เป็นกอบเป็นกำให้เราอยู่รอดได้นะครับในเป็นคนทำงานอิสระนะครับที่อยู่ได้นั่นเองนะวันนี้มาเล่าให้ฟังกันนะครับแล้วก็เป็นลักษณะการทำงานออนไลน์ด้วยนั่นเอง อย่างแรกครับ อย่างแรกแน่นอนแล้วเป็นธุรกิจที่ยอดฮิตที่สุดเลยทีเดียวก็คือการทำอีคอมเมิร์ซนะครับหรือภาษาง่ายๆก็คือขายของออนไลน์นั่นแหละ เป็นอาชีพหนึ่งที่นิยมกันนะครับ ก็คือการค้าขายแต่ว่าค้าขายเราค้าขายออนไลน์นะครับก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนที่จะสามารถ หาเงินหากำไรหารายได้จากช่องทางนี้นะครับถ้าเราหาสินค้าเป็นทำการตลาดได้นะครับ เราก็ขายได้ไม่ยากนะครับก็ต้องดูสินค้าที่เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ แล้วก็มาบวกกำไรทำกำไรแล้วก็ทำการตลาดให้ตรงกลุ่มเป้าหมายนะแล้วก็ทำการขายนะครับก็ได้กำไรส่วนต่างมาเพราะฉะนั้นแล้ว งานออนไลน์งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจสำหรับใครหลายคนนะครับแต่ต้องเลือกสินค้าเป็นทำการตลาดได้ขายได้แน่ๆนะครับก็จะได้กำไรก็แล้วแต่ว่าสินค้าเป็นแบบใด นะครับช่องทางการขายออนไลน์นั้นก็ในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่เรียกว่าง่ายมากๆเลยสำหรับ คนที่อยากจะเริ่มอยากจะลงมือทำนะครับเพราะว่าลงทุนง่ายๆไม่ต้องลงทุนก็ได้นะครับใช้แรงก่อนในช่วงแรกนะครับอาจจะทำเป็น dropship นะครับ dropship ก็คือการขายแบบฝากขายนั่นแหละนะครับไปเอารูปมาแล้วไปขายแล้วค่อยซื้อนะครับ ค่อยๆซื้อกับร้านแล้วให้ร้านส่งไปที่ลูกค้าโดยตรงแบบนี้แต่ติดชื่อว่าเราเป็นผู้ขายเท่านั้นเอง นะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนเลยนะใช้สมองในการเลือกสินค้าทำการตลาดให้ตรงกลุ่มก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งแหละที่คงจะต้องแนะนำกันไปก่อนแหละเพราะว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่หลายคนนั้นรู้จักกันดีนะแต่ว่าบางคนก็ยังขายของไม่ค่อยได้นะครับก็ต้องลองลงมือทำลองประสบการณ์แล้วก็ขายสินค้า ที่ตรงเป้าหมายนะครับที่ตรงกลุ่มถ้าให้ดีก็เป็นสินค้าที่เรารักเราชอบด้วยก็จะดีที่สุดเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับอาชีพออนไลน์อาชีพที่2นะ ติวเตอร์ออนไลน์ครับติวเตอร์ออนไลน์นั้นก็คือการสอนนี่แหละคนบางคนไม่มีสินค้านะครับแต่ว่ามีความรู้เรียนมาสูงเรียนเก่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ใช้ความรู้เนี่ยขายความรู้เรียกว่าติวเตอร์ออนไลน์ก็ได้นะครับเพราะว่าในยุคที่มีโควิดเนี่ยที่มีโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจนะครับ ก็ทำให้เกิดการเรียนการสอนผ่านการเรียนการสอนออนไลน์มากขึ้นมากขึ้นนะก็เลยเกิดที่มาของการเป็นการติวเตอร์ออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นการหาเงินออนไลน์ด้วยการเป็นติวเตอร์นั้นก็เป็นที่นิยมนะครับในวัยเรียนนะ ก็หลายท่านเนี่ยก็สามารถใช้ความรู้ความสามารถทักษะที่มีในการ สอนนะครับสร้างโปรไฟล์ให้น่าเชื่อถือแล้วก็ทำให้คนติดต่อมาเรียนนะครับแล้วเราก็เปิดสอนเป็นออนไลน์อาจจะติวเป็น เดี่ยวติวกลุ่มติวเป็นห้องนะครับโดยใช้เทคโนโลยีออนไลน์ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีมากมายหลากหลายวิธีแล้วนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สร้างรายได้ออนไลน์ได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวเชียวละครับ 3. การเทรดหุ้นนะจะเป็นเทรดหุ้นเทรดคริปโตก็ได้นะครับก็สามารถสร้างรายได้ได้ก็ดู ส่วนต่างคือ capital gain นะครับ เช่นซื้อมา30ขาย35ซื้อมา100ขาย200อะไรแบบเนี้ย นะครับก็เป็นการหาส่วนต่างของราคาเพื่อทำกำไรนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะในการหารายได้แล้วก็มีคนบางคนนะครับที่สามารถทำอาชีพนี้ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็อยู่รอดปลอดภัย มานานนะครับก็ถือเป็นอีกอาชีพหนึ่งแต่เป็นอาชีพที่ คนทำเนี่ยก็ไม่ค่อยได้บอกใครนะครับเพราะสามารถทำแบบออนไลน์ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ทั่วโลกนะครับพูดง่ายๆถ้าเมื่อไหร่ก็ได้นี่อาจจะเป็นเทรดคริปโตไปแล้วนะครับก็มีเทรดหุ้นเทรดคริปโตนะที่เป็นที่นิยมในตลาดนะครับถ้าเทรดหุ้นก็จะมีช่วงเวลาในการตลาดเปิดตลาดปิดนะก็แล้วแต่ประเทศเทรดคริปโตก็จะมีช่วงเวลาในแต่ละเหรียญแต่ละประเทศ ก็แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การลงทุนในการเทรดเนี่ยก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูงนะแต่ก็ให้ผลตอบแทนสูงเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากหาเงินออนไลน์นะครับ ต่อมาครับอาชีพที่4อาชีพที่4เนี่ยเป็นอาชีพที่น่าสนใจอาชีพหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็คืออาชีพยูทูบเบอร์นะยูทูบเบอร์เป็นที่นิยมที่รู้จักกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะแล้วก็หลายคนเนี่ยในช่วงโควิดนะครับหรือโรคระบาดเนี่ยไม่ได้ไปไหนก็มีโอกาสที่จะมาทำ เป็น content creator เป็นยูทูบเบอร์นะครับก็ทำวิดีโอ ลงใน YouTube นะครับได้ค่าโฆษณานะครับก็สามารถสร้างรายได้สามารถอยู่ได้เลยบางคนอยู่ได้รวยมีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ถือเป็นอาชีพสำหรับคนรุ่นใหม่เลยเด็กๆหลายๆคนเนี่ยก็อยากที่จะเปิดช่อง YouTube นะครับ Broadcast Yourself นะก็คือ ทำคอนเป็น Content Creator สร้างเรื่องราวต่างๆหรือบางคนก็แค่ถ่ายชีวิตประจำวันนะซึ่ง มันแตกต่างจากคนอื่นนะครับแล้วก็มา ให้เขาดูชีวิตประจำวันของเราอะไรแบบนี้นะอย่างเช่นผมเห็นช่องที่แบบเขาเหมือนเขาไปอยู่ในป่านี่แหละในพื้นที่ที่ไม่มีน้ำไม่มีไฟนะครับแล้วเขาก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ขุดเจาะน้ำบาดาลนะก็อยู่อย่างนั้นนะครับเลี้ยงไก่ ปลูกต้นไม้อะไรต่างๆมันก็เป็นเหมือนเป็น story เป็น เรื่องราวเป็นบล็อกนะครับเป็นบล็อกของตัวเองผ่านการถ่ายทอดวิดีโอนะเมื่อมีคนสนใจเป็นกลุ่มตลาดเฉพาะมีคนเข้ามาดูเยอะเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้จาก โฆษณาได้นั่นเองครับ ต่อมาครับอาชีพที่5อาชีพที่5นี่ก็ถือเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะบางคนรวยด้วยอาชีพนี้เลยก็คือ รับดูดวงนะครับหรือเป็นหมอดูนั่นแหละนะเป็นอาชีพที่ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่เป็นสายค่อนข้างที่จะมูนะคนหลายคนเนี่ย เชื่อเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อนะครับแต่ว่ามันก็เป็นศาสตร์ความจริงนะที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์แท้ๆก็มีนะเป็นโหราศาสตร์ไทยที่ดูเรื่องของดวงดาวเป็นองค์ประกอบในการที่จะดูดวงทำนายอนาคตนะซึ่งผมเชื่อว่าถ้าท่านผู้ฟังเป็นคนหนึ่งที่ดูดวงแล้วรู้สึกว่าเขาทำนายได้แม่นมากในอนาคตอันใกล้ที่เราจะพบเจอเนี่ย มันก็เป็นการดีใช่ไหมครับจะได้ป้องกันหลีกเลี่ยงหลบเลี่ยงนะครับแล้วก็วางแผนในการทำให้ตัวเอง ดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะเรารู้ละในอนาคตอะไรแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถดูออนไลน์ได้หาเงินออนไลน์ได้ก็คือดูดวงออนไลน์นั่นเองนะครับ คราวนี้มาถึงอาชีพสุดท้ายที่วันนี้จะเล่าให้ฟังแล้วนะครับ6แล้วผมพูดถึง6อาชีพหาเงินออนไลน์นะครับก็คือ อาชีพขายภาพออนไลน์นั่นเองนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็มี Marketplace นะที่ทำเกี่ยวกับเราสามารถที่จะขายภาพออนไลน์ได้นะครับเช่นภาพถ่ายภาพเวกเตอร์เป็น AI ต่างๆเนี่ย ใครที่รักการถ่ายภาพชอบท่องเที่ยวเนี่ยก็จะได้มุมมองสวยๆจากธรรมชาติจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วถ้าถ่ายรูปสวยๆเนี่ยก็เอามา ฝากขายไปโพสต์ขายใน Marketplace ซึ่งก็มีหลากหลายที่เลยนะครับเป็นเว็บไซต์ซื้อขายภาพนะซึ่งภาพของเรานั้นก็สามารถซื้อซ้ำๆได้นะครับไม่ใช่ซื้อครั้งเดียวแล้วจบเพราะฉะนั้นการหาเงินออนไลน์โดยการขายภาพ ต่างๆนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำเงินให้กับใครหลายคนเป็นกอบเป็นกำแหละโดยปกติแล้วการทำธุรกิจทำรายได้นั้นก็จะมีคนได้มากๆได้น้อยๆได้กลางๆนะเหมือนธุรกิจทั่วไปนั่นแหละครับคนที่ประสบความสำเร็จก็สามารถอยู่ได้ด้วยอาชีพขายของออนไลน์นี้เลยนะขายภาพออนไลน์นี่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นผู้ฟังคนหนึ่งเนี่ยที่ชอบท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะครับหรือชอบถ่ายภาพมุมมองแปลกๆเนี่ยก็ลองดูนะครับก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่หาเงินออนไลน์ได้แล้วก็รวยได้เหมือนกันนะครับ